สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่งโอเค อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศของตรงนี้ที่ทุกวันนี้ที่ใครอยู่ ก็ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ก็ไม่ไม่เคยได้ใช้นะคะ ก็ <laughs> ลองมาอัดในคลิป หลังจากนี้ก็จะมาลองอัดห้องนี้ดูบ้างสลับกัน แล้วแต่จังหวะนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้ พลังงานคลิปนี้เป็นอีกคลิปที่ไข่เชื่อว่ามีหลายๆคนรอคอย แล้วก็มีหลายๆคน request มา แล้วก็ไข่รู้ ไข่รู้ว่ามีหลายๆคนรอพลังงานบวก ซึ่งคลิปเหล่านี้เป็นคลิปที่มียอดวิวที่สูงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น Soulmate Twin Flame หรือ True Love นะคะ ตรงนี้เรามาเริ่มกันที่คลิปนี้ก็คือพลังงานของ Soulmate คือ จากที่ถามไปอ่ะก็คือเหมือนรู้สึกว่าแนวโน้มคือมีแนวโน้มที่รอพลังงานคลิปที่เป็น random ค่อนข้างเยอะ แต่ Pick a Card เดี๋ยวไข่ทำให้ แต่ณตอนนี้คือก็พยายามแบ่งจังหวะอยู่ว่าคือจะเอาตรงไหนไล่ก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไหนจะสิบสองราศีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน คือเป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานสวยมาก แล้วสิ่งที่สำคัญข้อความตรงนี้ มีใครตรงนี้ที่ เขาเรียกว่ารักคุณมาก แล้วก็มีพลังงานตรงนี้ที่แบบ soulmate ที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับมันมีความคิดถึงหรือ obsess คือเหมือนการที่แบบรู้สึกถึงกันมาก รักกันมากๆ หรือรู้สึกถึงความที่พยายามที่จะเหมือนคิดบวกกับสถานการณ์บางอย่างในความรักของบางคนตรงนี้ด้วย ใครต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็น random เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เป็นพลังงานโดยรวมหรือเป็นพลังงานบวกที่ต้องการเอามาให้ทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ดูเพื่อรับพลังงานบวก ขอให้ดูเพื่อเขาเรียกว่า คนเราอะ มันคิดลบได้แหละทุกคน คนเราไม่ไม่มีทางที่จะ เขาเรียกว่าเอ่อเลี่ยงกับพลังงานเหล่านั้น หรือบางทีเลี่ยงกับความคิดแบบนั้นแต่ ทำไมเราถึงต้อง เหมือนคล้ายๆกับคอยที่จะ ค้นหาพลังงานบวก เพราะว่าในแต่ละครั้งในแต่ละการการใช้ชีวิตในทุกๆวันหรือทุกๆอย่างหรือทุกๆคนหรือทุกๆสิ่งที่เราเกี่ยวข้องหรือเจอ มันมีเรื่องลบๆเข้ามาบั่นทอนเราอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาพลังงานบวกให้มากนะคะ อย่างอย่างเช่นอย่างอย่างคลิปแบบนี้อย่างเช่นช่องของไข่ก็คือไข่เป็นช่องหนึ่งที่พยายามที่จะเหมือนคล้ายๆกับ ใช้พลังงานของไพ่เพื่อสื่ออะไรบางอย่างถึงทุกคน ถึงบางคนที่คุณอยากจะสื่อถึงแล้วก็เป็นพลังงานบวกที่เอามาให้ตลอดเลย ไม่ว่าคลิปนั้นจะมีไพ่ลบยังไงก็ตามแต่นะคะ ตรงนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อน นะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูกันพลังงานตรงนี้เป็นไพ่ที่สวยมาก ไพ่เริ่มที่ไพ่นางฟ้า คุณมีไพ่ที่เป็นไพ่ใบแรก Make the Effort เป็นความรักที่เหมือนคล้ายๆกับว่าความรักของเรากับ soulmate จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นความรักที่เหมือนคล้ายๆกับคนสองคนพยายามซึ่งกันและกัน หรือมีเรื่องราวบางอย่าง หรือเหตุการณ์บางอย่าง หรือมีปัจจัยอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนสองคนจะต้องมีการที่ว่า พยายามหรือตั้งใจทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันผ่านไปได้ในทางที่ดี มัน work on ไปได้ด้วยกัน มันพยายาม fight ไปด้วยกัน มันพยายามสร้างให้ความรักมันผ่านราบรื่น หรือมันทำให้ความรักที่แบบที่เรามีอยู่มันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ Make the effort เป็นพลังงานที่แบบ เป็นความรักที่เหมือนคล้ายๆกับว่าคนสองคนมีพลังงานของการที่อยากให้ความรักแบบมันมีคำว่า great love คือ great love เป็นรักที่ดีแบบสุดๆ หรือเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าเป็นพลังงานรักที่ยอดเยี่ยมที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันก็จะต้องเกิดเกิดมาจากความพยายามที่เป็น step เป็น step เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นเป็นช่วงแต่ละช่วงที่เราจะต้องเจอต้องผ่านต้องต้องฝ่าฟันไปด้วยกันหรือต้องสร้างไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานของ soulmate ของคุณก็มีแบบนี้ด้วย ระหว่างคุณกับตัวเขานั่นแหละ และสิ่งที่สำคัญใครบอกเลยว่าตรงนี้เป็นไพ่ soulmate อ่ะตรงนี้เป็นคลิป soulmate พลังงานของไพ่ soulmate ก็ขึ้นมา และจะบอกว่าตรงนี้ไข่เชื่อว่ามีหลายๆคนตรงนี้ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ ไข่เชื่อว่ามีหลายๆคนตรงนี้ มีบางคนที่แบบ ภาวนา บางคนอาจจะเป็นการที่แบบ นั่งสมาธิ สวดมนต์ ภาวนา ส่งจิต หรือฟังคลิปบวกๆ หรือฟังอะไรก็ตามแต่ที่เหมือนคล้ายๆกับ affirmation หรือพลังงานบวกที่ดึงคนรักเข้ามา ดึงคนที่ใช่ ดึงเนื้อคู่เข้ามา อย่างบางคนไม่เคยเจอ ยังไม่มีใคร คือเป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนคล้ายๆกับการเรียกหาเธออยู่ไหน ดึงให้มาให้มาแบบเร็วที่สุด แล้วถ้าบางคนเป็นความรักที่รอ รอคอยใคร อย่างเช่นว่ามีกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่กันคนละที่ หรือมีกันอยู่แล้ว แล้วมีประเด็น หรือแบบว่าเหมือนมี เหมือนรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้คือคนที่แบบเป็นคนที่ใช่ แต่ว่ามีพลังงานของการที่เป็นแบบ ปัญหา หรือประเด็น หรือความรักที่เป็น ex หรืออดีตอะไรเงี้ย มันมีพลังงานของการเรียกหาค่ะ คุณมีไพ่ Calling in your soulmate แล้วไพ่นี้ขึ้นในคลิป soulmate เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่จะมีพลังงานแบบนี้ได้ เพราะว่ามันคือคนที่ตรงเนี้ย บางคนตรงนี้มีการ เขาเรียกว่ารอคอย หรือส่งจิต หรือภาวนา หรือเป็นคนที่แบบว่าเฝ้ารอความรักของ soulmate ให้เข้ามาด้วยพลังงานบวก ไข่เชื่อว่าตรงนี้เมื่อไพ่ Stay Optimistic Stay Optimistic ขึ้น มีหลายๆคนตรงนี้ที่รอคอยความรักด้วยพลังงานบวก หรือดึงความรักด้วยพลังงานบวกเช่นเดียวกัน บางคนอาจจะรับพลังงานบวกจากไข่อยู่ตลอด แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะตรงนี้ถ้าใครที่ยังมีพลังงานบวกไม่พอ ใช้ไพ่พลังงานเหล่านี้ช่วยนะคะ ไพ่มาไกด์ให้คุณรู้แล้วว่าคุณต้องใช้พลังงานบวกเพื่อดึงรักบวกๆเข้ามาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ไพ่คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สวยมาก ไพ่ของคุณมีไพ่นี้ หืม Worth waiting for ทุกอย่างอะค่ะ ความรักมันมีจังหวะ แล้วสิ่งที่สำคัญความรักหรืออะไรก็ตามที่ใช้เวลาหรือ take time มันจะสวยงามเสมอ ไข่เชื่อเรื่องแบบนี้นะ มันจะสวยงามเสมอ อะไรก็ตามแต่บางครั้งอะไรที่มันรวดเร็วปุบปับ หรืออะไร บางคือแล้วแล้วแต่ของโชคชะตาชีวิตคน บางคนเป็นอะไรที่รวดเร็วได้ เพราะนั่นคือชะตาของแต่ละท่านที่อาจจะแบบบางคนใช้ระยะเวลาสั้น บางคนแป๊บแป๊บปุ๊บปั๊บ แต่บางคนคือเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า divine timing มันเป็นระยะของความรักที่มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่มัน take time หรือสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่า it is safe for you to love มันมีความรักที่ safe และมั่นคงที่รออยู่ที่มันคุ้มค่ากับที่คุณเรียกหาและรอคอย พลังงานสวยมาก แค่ขึ้นมานางฟ้าพลังงานสวยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่ในพลังงานไพ่รวม มันจะมีไพ่ที่เป็นไพ่ใหญ่อยู่มีทั้งหมด หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ คือมันจะมีไพ่พลังงานแบบนี้ที่ไข่เห็นชัดมากๆก็คือพลังงาน High Priestess กับพลังงาน The Moon บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีมีนก็ได้ หรืออีกนัยหนึ่งตรงนี้บอกเลยนะ High Priestess กับ The Moon นี่เป็นความคิดถึงความใช้พลังงานจิตส่งถึง หรือการที่เหมือนคล้ายๆกับเชื่อเซนส์หรือสัญชาตญาณ หรือใช้พลังงานของการภาวนา สวด ระลึกถึง คิดถึง คะนึงถึง ตรงนี้เป็นพลังงานแบบนี้ และสิ่งที่สำคัญคือบางคนถ้ามีสถานการณ์ของความรักที่ยังไม่ชัดเจน ยังคลุมเครือ ยังซับซ้อน ไม่เป็นไรค่ะ คิดบวกเข้าไว้และพยายาม พยายามให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะพยายามได้ แต่การพยายามนั้นจะต้องเกิดจากพลังงานของคนทั้งสองฝั่งด้วย พลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานเรื่องของจิตหรือเซนส์หรือสัญชาตญาณสูงมากๆสองใบนี้นะคะ พลังงาน High Priestess เป็นพลังงานของราชินีพระจันทร์แล้วมาด้วย The Moon พระจันทร์เต็มดวงด้วย พระจันทร์กับพระจันทร์มันเป็นพลังงานของ เอ่อ เขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับหรือพลังงานของเซนส์หรือพลังงานของการที่ใช้จิตเหมือนคล้ายๆกับพลังงานของ Calling Your Soulmate ที่เป็นไพ่ Prayer Affirmation หรือ Visualize พลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆกับคนสองคนที่พยายาม connect กันในเรื่องของระดับจิต ระดับ ไฟว์ ดี หรือการฝันถึงการระลึกถึงการคะนึงถึงการคิดถึงใครบางคนที่คุณคิดถึงเขาก็คิดถึงคุณหรือพยายามที่เรียกหากันอยู่ตรงเนี้ย อย่างบางคนที่ยังไม่เคยเจอกันเลยที่เป็นโซเมท มันคือการที่เหมือน เหมือนการที่แบบเธออยู่ไหนเมื่อไหร่จะเจอกันนู่นนี่นั่น เพราะมันมีไพ่ของความคิดถึงแน่ๆตรงเนี้ย ห้าเหรียญ มันมีไพ่ของความคิดถึงหรือความรักที่คล้ายๆกับว่ารอการเติมเต็มการเท่าเทียมการลงตัวในความรัก ห้าเหรียญ แล้วมันมีด้วยหกเหรียญ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันคือการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าความรักที่รออะไรบางอย่างที่เป็นจังหวะที่เหมือนบางคนอาจจะมีสถานการณ์ความรักที่มันยังขาดขาดเกินเกินยังไม่พอดียังไม่ลงตัวยัง ยังมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ยังเป็นจังหวะที่มันมันต้องใช้พลังงานบวกหรือใช้ความพยายามเพื่อให้ความรักมันผ่านไปได้หรือการรอคอยความรักในพลังงานบวกๆหรือรอคอยความรักที่มันเท่าเทียมกับใครบางคนอยู่ตรงเนี้ยที่คุณรู้สึกได้ว่าเออเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเจอกันนะอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นพลังงานแบบนั้นได้แล้วก็ตรงนี้ใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานราศีสิงห์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะมีไพ่นี้ขึ้น และตรงนี้เป็นไพ่ลักษณะของเออเขาเรียกว่า คู่ บางคนตรงนี้ soulmate คุณกับคุณน่ะตัวคุณกับตัว soulmate อาจจะมีความต่างกันได้ไม่ว่าจะเป็นต่างที่วัย ต่างที่ไลฟ์สไตล์ต่างที่บางคนเป็นคนไทยและบางคนแบบที่ว่าเหมือนบางคนอาจจะต่างแบบเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ต่างวัฒนธรรมมีอะไรก็ตามที่มันมีความแตกต่างแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนคล้ายๆกับจริงๆแล้วใครจะบอกงี้ว่าจริงๆแล้ว soulmate อะส่วนมากโดยเฉพาะพวกพลังงาน soulmate twin flame จริงๆแล้วจะต้องเป็นความที่แบบ ต่างกันค่ะ คือจะพูดยังไงดีอะ คือคนที่เป็นคู่กันอะหรือมีความที่แบบว่าเหมือนคุณกับเขาสองคนมีความที่เหมือนเกี่ยวข้องกันมาหรือ intense มากๆมันจะต้องเป็นคนสองคนที่แบบคุณมีบางอย่างที่ connect กันแต่คุณจะต้องมีบางอย่างที่มีความต่างกันอะ แต่ต่างกันแล้วพอมามาอยู่ด้วยกันมันเหมือนหยินกับหยางที่มันลงตัวกันอะเหมือนกับนี้เหมือนกันและสิ่งที่สำคัญไพ่ตรงนี้สังเกตดูนะคะตรงแขนของผู้หญิงที่เป็นหน้าครึ่งสิงโตเป็นพลังงาน infinity เพราะฉะนั้นตรงนี้คือไม่ว่าอย่างไรพลังงานโชคชะตา destiny จะนำพาพวกคุณมาเจอกันกลับมาหากัน กลับมาอยู่ในช่วงจังหวะของชีวิตที่ถูกที่ถูกเวลาและสิ่งที่สำคัญมันจะมีไพ่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไข่มาอ่านให้เพราะมันเป็นไพ่อยู่ในกองไพ่ไข่ขออ่านเป็นใบสุดท้ายทีนี้ตรงนี้ นอกจากจะมีพลังงานของราศีมีนตัวแทนธาตุน้ำราศีสิงห์ตัวแทนธาตุไฟแล้วก็ยังมีราศีมังกรตัวแทนธาตุดินที่เป็น Devil ด้วยอีกนัยหนึ่ง Devil หมายถึงความรักที่ตรงนี้ soulmate ของคุณหรือตัวคุณพลังงานของคุณทั้งคู่ เป็นพลังงานของความรักที่มีความ intense ลึกซึ้งหรือบางคนเป็นความรักที่รู้สึกคลั่งไคล้ ฝั่งตรงข้ามแล้ว Devil หมายถึงบางคนอาจจะเกี่ยวข้องหรือคาราคาซังหรือเกี่ยวข้องไปมาระหว่างคนรักที่แบบ soulmate ของพวกคุณกับตัวคุณอาจจะเป็นพลังงานรักเก่า หรือรักที่มีความที่เหมือนคล้ายๆกับ พลังงานบางอย่างเนี่ยทำให้พวกคุณตัดขาดกันไม่ได้สำหรับบางท่านเพราะว่าไพ่ตรงนี้นอกจาก Devil แล้วยังจะมีไพ่ที่เป็นที่เป็นเครื่องหมาย infinity อยู่ในไพ่พลังงาน Strength ด้วยแล้วก็ ไพ่ยังจะมีไพ่ใบหนึ่งด้วยที่เป็นใบสุดท้ายที่ลิงก์กันกับพลังงานนี้นะคะตรงนี้มีตัวแทนที่บางคนเกี่ยวข้องกับธาตุลมได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามีไพ่ควีนถือดาบ ควีนถือดาบบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุแบบว่ามากกว่าที่เป็นธาตุลมได้ธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ตรงนี้คือใครจะบอกงี้ว่าถ้าบางคนมีประเด็นในเรื่องของความรักที่เป็นลักษณะของการบล็อกหรือมีอะไรบางที่มีการห่าง หรือเป็นจังหวะที่มีความที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่มันเหมือนคล้ายๆกับความสัมพันธ์มันมีอะไรบางอย่างมากีดกันมาขวางกั้นมาทำให้พวกคุณห่างกันก็ คือทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะนั่นแหละแล้วก็จังหวะของความรักของแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวที่ต่างกันเพราะฉะนั้นคือ คิดบวกมากๆไพ่คิดบวกเลยขึ้นตรงนี้เป็นไพ่ที่พลังงานต้องการให้หลายๆคนตรงนี้คิดบวกในเรื่อง soulmate มากๆแล้วก็ใช้พลังงานบวกดึงความรักดึง soulmate ของพวกคุณเข้ามาในชีวิตค่ะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามทีนี้ตรงนี้นะคะ ไพ่ที่มีพลังงานต่อมาก็จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับวัยเด็กที่เป็นธาตุดินกันผสมมังกรได้ แล้วก็ตรงนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวแทนธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็มันจะมีไพ่ที่เป็นพลังงานนี้ด้วยไพ่ที่เป็นพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักค่ะขอให้ดึงพลังงานบวก ด้วยใจที่คิดบวกดึงพลังงานบวกของความรักด้วยความรู้สึกที่การคิดบวกเริ่มจากตัวเองก่อนคิดบวกในเรื่องของความรักคือบางครั้งบางคนถามว่าคิดยังไงอ่ะ คือเอาง่ายๆว่าแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันของชีวิตอ่ะคุณก็ต้องพยายามเหมือนแบบ เออ ไม่เป็นไร มันจะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันที่จะต้องเกิดแบบนี้มันจะมีสิ่งที่ดีที่รออยู่นะ คือทุกๆอย่างอ่ะบางครั้งคือ เหมือนคล้ายๆกับว่า เมื่อเราเจออะไรลบๆเนี่ย เราอย่าให้มันเหมือนคล้ายๆกับเราอย่าพูดอะไรที่มันลบเพื่อลบพลังงานที่เรามีลบๆอยู่แล้วให้มันลบไปกว่าเดิมอ่ะยิ่งมีเรื่องลบๆหรือยิ่งมีเรื่องแย่ๆคุณต้องยิ่งใส่พลังงานบวกเข้าไปมากๆเพราะมันคือจังหวะที่ <laughs> จังหวะของคุณหรือจังหวะดาวจังหวะชีวิตจังหวะโชคชะตามันต้องการพลังงานบวกเพื่อมาฉุดพลังงานเหล่านั้นนะคะยิ่งถ้าใครมีเขาเรียกว่าถ้าคุณมีพลังงานบวกอยู่แล้วหรือเรื่องราวในชีวิตของคุณหรือความรักหรืออะไรก็ตามแต่โดยรวมแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคนะมันมีความสุขดีมันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเพิ่มพลังงานเหมือนคล้ายๆกับการสะสมอะไรบางอย่างยิ่งคุณสะสมบางอย่างมันก็จะยิ่งเหมือนเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปในทางนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่เหมือนกันแปดไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีค่ะมันคือไพ่ของสัญญาณและ guideline ที่ดีที่ว่าความสัมพันธ์หรือพลังงานของ soulmate ของพวกคุณกับคุณมันจะมีในทางที่ดีที่รออยู่นะแต่อย่าลืมที่จะคิดบวกและพยายามด้วยเช่นเดียวกันแต่ความรักมันเป็นจังหวะที่บางครั้งที่รอคอยแต่มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอ ไข่มักจะมีไพ่แบบนี้ขึ้นมาเพื่อมาบอกทุกคน เพราะว่าไข่เชื่อว่ามีหลายคนน่ะ บางทีอะดิ่งหรือ down หรือ fail หรือต้องการพลังงานบวกมากๆนะคะ ตรงนี้ก็พลังงานบวกมาให้แล้ว และสิ่งที่สำคัญบอกเลยว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ในกองไพ่ Wheel of Fortune นี่คือไพ่ที่ไข่เก็บไว้พูดแบบสุดท้าย เพราะมันคือไพ่ในกองไพ่ไง แล้วก็ตรงนี้ที่ไข่จะเกริ่นไปแล้วก็คือว่าพวกไพ่ Devil Strength อะไรพวกนี้แล้วมาด้วย Wheel of Fortune ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ใหญ่นะคะ The Moon High Priestess Strength Devil แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใหญ่เหล่านี้มันหมายถึงว่า soulmate ของใครตรงนี้มีรักเก่าเกี่ยวข้องแน่ๆ อาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าบางคนทุกวันนี้คุณกับเขาอ่ะอาจจะคบกันแบบกลับมาคบกันลงตัวแล้วและพยายามซึ่งกันและกันมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเป็นพลังงานของการที่รอจังหวะอะไรบางอย่างพอไพ่ World Wedding ขึ้น World Wedding Fall ขึ้น แล้วการที่บางคนเหมือนคล้ายๆกับจังหวะที่มันยังไม่ลงตัว แต่คนเหล่านั้นที่เป็น soulmate ของคุณ อาจจะเป็นคนเก่าที่แบบว่าคุณกับเขาจะต้องมีการกลับมา เพราะว่า Wheel of Fortune Strength พวก Devil อะไรแบบนี้มันมีพลังงานของการดึงอะไรบางอย่างที่เป็นจังหวะของกงล้อและ Destiny วนเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับจังหวะชีวิตกำลัง กำลังเล่นเขาเรียกว่าเหมือนกำลังเล่น เอ่อ เล่นไปตามเหมือนคล้ายๆกับบทบาทหรือวงจรหรือชะตาชีวิตของพวกคุณที่มันเป็นไปตาม step แล้วก็มันมีอะไรบางอย่างที่สามารถวนเวียนได้เพราะว่า กงล้อเป็นเอ่อลักษณะที่เป็นลักษณะทรงกลมแล้วหมุน เพราะฉะนั้นมันมีการหมุนอะไรบางอย่างที่เหมือนวนเวียนได้ Infinity ด้วยเป็นลักษณะของการหมุนเวียน แล้วก็พวกพลังงาน Devil ด้วยเช่นเดียวกันเป็นพลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆกับ การวนเวียนของอะไรบางอย่างได้ด้วยพลังงานตรงนี้ soulmate ของหลายๆคนตรงนี้มีพลังงานของความรักที่เกี่ยวข้องกับพลังงานอดีตได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ไพ่ต่อมาที่มีมีให้เป็นพลังงานของไพ่ Lover Oracle คลิปเป็นความรักก็จะต้องมีพลังงาน Lover ตลอด ไพ่ตรงนี้มีไพ่ Embrace Through each other you find the missing piece เนี่ย มันคือการที่พลังงานของความรัก soulmate คุณกับเขาเป็นพลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆกับเมื่อมันมีการเจอกัน เมื่อมีเมื่อมันมีการที่จังหวะความรักที่ลงตัวของทั้งคู่มันเหมือนคล้ายๆกับคุณและคนคนนั้นจะรู้สึกได้ว่าคุณเติมเต็มกันและกันเหมือนชิ้นส่วนที่ขาดหายไปแล้วเหมือนคนสองคนที่เจอกันแล้วเหมือนแบบว่า ต้องพยายามโอบกอดและรักษากันไว้ นะคะโอบกอดและรักษากันไว้ให้ดี เพราะมันคือชิ้นส่วนสำคัญที่เหมือนคล้ายๆกับคนที่หากันจนเจอนะคะ พลังงานตรงนี้ในกองไพ่มีพลังงานของ freedom ทุกๆอย่างในเรื่องของความรักไม่มีอะไรมาสามารถหยุดคุณได้ สิ่งที่หยุดก็คือตัวเราเองด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานในไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้ามีพลังงานนี้มาให้เป็นไพ่ที่สวยมากๆ เห็นไหม Romance Romance ค่ะ Romance พลังงานสวยมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกเลยว่า ตรงเนี้ยพลังงาน soulmate ที่สะท้อนมาให้ คือเป็นอะไรที่มีพลังงานที่ดีแน่นอน มีพลังงานที่ดีแน่นอน มีพลังงานที่การที่มีความรักอยู่ตรงนี้แน่นอน ชัวร์เพราะอะไร ห้า ข้อความที่ไข่มีให้ในพลังงานข้อความตรงนี้ และนี่คือเป็น basic เหมือนคล้ายๆกับว่า การเปิดโปรที่เป็นโปร ห้าเก้าเก้า โปร ห้าเก้าเก้า ของไข่อาจจะเปิดไพ่นางฟ้าให้ที่เป็นไพ่สีชมพูเซตแรกที่เปิดไปนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าข้อความนี้ แล้วไข่จะมีส่องแบบแอบ ไข่จะชอบแอบส่องพลังงานไพ่ทาโร่ให้ในโปรนี้ แต่ไข่จะไม่ถ่ายหน้าไพ่ให้ เพราะจริงๆแล้วในโปรจะมีแค่สองเซตเท่านั้น คือนางฟ้ากับห้าข้อความ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานข้อความตรงนี้จาก soulmate ผู้คุณคือไพ่สวยมาก You are my lighthouse ชัดเจนมากๆ คือมันคือความอบอุ่น มันคือเหมือนคล้ายๆกับเราเป็นแสงสว่างของเขา เขาเป็นแสงสว่างของเรา เป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นซึ่งกันและกัน I can hear and feel you so strongly คือเป็นการที่ว่าใครตรงนี้ระหว่างคุณกับ soulmate เป็นพลังงานของความรู้สึกที่ทั้งคู่ต่างรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างซึ่งกันและกัน รู้สึกได้ยินสัมผัสได้ ถึงความรักถึงความรู้สึก I'm trying not to lose faith มีใครบางคนตรงนี้ที่พยายามเหมือนคล้ายๆกับว่าต้องการพลังงานบวกเพื่อจะไม่ให้สูญเสียความเชื่อมั่นความศรัทธาในความรัก หรือโชคชะตาหรือเรื่องราวระหว่างเราสองคนนะคะ มีพลังงานของการเรียกร้องอะไรแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญไพ่ข้อนี้คือพลังงานตรงนี้พีคขึ้นมาเรื่อยๆเลย I feel like I'm obsessing over you เนี่ยอย่างที่ใครบอกมันมีใครบางคนตรงนี้คลั่งไคล้ในตัวคุณ หรือตัวคุณรู้สึกแบบนั้นกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของลักษณะที่แบบ Devil มันเป็นพลังงานของการที่แบบ sexual ความหลงไหลกิเลสตัณหา ความลุ่มหลง ความความรู้สึกที่มันรู้สึกมี passion ความเสน่หา รู้สึกคลั่งไคล้รู้สึก crazy กับใครบางคนตรงนี้มากๆ และสิ่งสำคัญใบสุดท้ายมาปิดทุกอย่างเลย มาปิดทุกอย่างตรงที่ว่ามีคนตรงนี้รักคุณมากค่ะ I love you to the moon and back ใครชอบไพ่ใบนี้มากๆ ใครชอบไพ่ใบนี้มากๆ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่แบบรักมากมายอ่ะ มันจะคล้ายคำว่า มันคล้ายๆกับความหมาย เหมือนคล้ายๆกับรักคุณเท่าฟ้า รักเธอมากมาย รักเธอที่สุดในสามโลก รักเธอ รักเธอมากที่สุดแบบที่ว่าเหมือนแบบ อืม มันไม่สามารถประเมินค่าได้ เพราะว่าระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ แล้วระยะทางระหว่างเขาเรียกว่า ระหว่างระหว่างไปกับโลกดวงจันทร์ขาไปขากลับคือมันเป็นระยะที่เราประเมินค่าไม่ได้หรือเป็นระยะที่มันกว้างหรือไกลมากเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความรักที่มันมากมายอยู่ตรงนี้คือแล้วไพ่ตรงนี้มีพลังงานที่มันมีแต่ความรักความเสน่หาความอบอุ่นความรู้สึกถึงกันและกันความรู้สึกที่เอ่อมีใครที่รู้สึกถึงการที่แบบหมกมุ่นกับใครบางคนคลั่งไคล้กับใครบางคนอยู่ตรงนี้มีความโรแมนต์อยู่ตรงนี้มีการที่หมายคล้ายกับว่าพลังงานของข้อความที่เป็นลักษณะของการที่คนสองคนที่หากันจนเจอและใครตรงนี้ที่ยังไม่เจอคุณจะได้เจอกันในเวลาที่ใช่และคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณและเขาคือชิ้นส่วนหรือพลังงานหยินหยางที่หากันจนเจอมันจะต้องเป็นเวลานั้นขอให้มันเป็นเวลานั้นของคุณทั้งหมดตรงนี้ขอให้เวลาเหล่านั้นของพวกคุณเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วที่ไม่นานเกินรอถึงแม้ว่าจะมีไพ่ของการรอคอยแต่เราจะต้องเชื่อมั่นไว้เสมอว่ามันมีสิ่งดีๆและเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นยังไงขอให้ทุกคนติดตามช่องไข่ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้ไข่จะเอาพลังงานบวกแบบนี้สวยๆมาให้ทุกคนเสมอเพราะว่ารักทุกคนแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนแน่นอนเพราะว่าจะอยู่ส่งพลังงานบวกแล้วก็อยู่ทำช่องแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนรักนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย